45จัดเลย 54จัดไป45ไม่ผิดหวัง
นี่ก็คือจะได้เรียนถึงรถมานะว่าได้มาแล้วว่าถ้าตั้งทางทางว่าถึงมา
เนี่ย คันเมื่อใดตั้งท่าว่าสิไปเที่ยวงานคนนี้บ่ต้องคิด ไม่ได้ไปแท้
แล้วแม่นคือดีแต่แม่อันนี้ยังร้านบอก
ศาลเพียงตา
ไม่เป็นสาธุจะที่จะตั้ง
สาธุก่อนแล้วสาธุก่อนแล้ว
สาธุเด้อ
ไข่มุกสาธุเร็วๆสาธุ สาธุขอให้ลูกหลานเดินทางปลอดภัยนะคะ
สี่ห้าเด้อปู ขนลุกขนคิงลุกกิ้งเลย
แม่นี่ดีเลย
ขอให้ลูกหลานมีแต่ความโชคดีมีชัยตลอดกาลและตลอดไปนะคะ อยู่ดีมีแฮง
มีทั้งไอ้ งูพญานาคมีทั้งไอ้จระเข้นี่ปูเรียกอะไร จระเข้ตัวใหญ่
เอาก้าวนี่ก็ว่างหนองหานเนาะว่างหนองหาน
ไม่ใช่จะปูเรียกจระเข้ตัวใหญ่ไป
ไม่เป็นอย่างดอกรักษา